ยินดีต้อนรับสู่ Auto Vibe ช่องของคุณสำหรับรีวิวเชิงลึกข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญและอัปเดตล่าสุดจากโลกของยานยนต์ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้า BYD Dolphin รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า สีเทาที่มาพร้อมความสง่างามและสมรรถนะอันล้ำสมัย ซึ่งยังคงสร้างมาตรฐานใหม่ในกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าระดับเข้าถึงได้อย่างต่อเนื่อง BYD Dolphin ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับการออกแบบที่ล้ำยุคแต่ยังคงความใช้งานได้จริง ผิวสีเทาให้ความรู้สึกหรูหราแบบเรียบง่าย เส้นสายตัวถังที่ออกแบบมาอย่างพิถีพิถันช่วยเสริมความลื่นไหลทางอากาศพลศาสตร์ โคมไฟหน้าแบบเลดที่ดีไซน์เชื่อมต่อกับบังโคลนด้านหน้าให้ความรู้สึกโฉบเฉี่ยว เส้นสายที่คมชัดด้านข้างตัวรถสื่อถึงความมั่นใจและความมีประสิทธิภาพ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานในเมือง พร้อมรายละเอียดตกแต่งโครเมียมและหลังคาลอยที่ช่วยเพิ่มความพรีเมียม ภายใต้พื้นรถคือเทคโนโลยีแบตเตอรี่ Blade อันล้ำสมัยของ BYD ที่มอบความปลอดภัยทางความร้อนและระยะทางที่น่าประทับใจ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้มีตัวเลือกมอเตอร์ที่หลากหลาย โดยกำลังขับเคลื่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ มอบการเร่งความเร็วที่ทันใจเหมาะทั้งในเมืองและทางไกลระยะทางขับขี่มากกว่า สี่ร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง รองรับการชาร์จด่วนลดความกังวลเรื่องระยะทางได้อย่างดี เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร คุณจะพบกับดีไซน์ที่ทันสมัยสะอาดตาและใช้วัสดุคุณภาพสูงหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสองจุดแปด นิ้วแบบหมุนได้กลายเป็นศูนย์กลางของแดชบอร์ดและเชื่อมต่อกับระบบอินโฟเทนเมนต์อัจฉริยะของ BYD ได้อย่างลื่นไหลพร้อมฟังก์ชันนำทางสื่อและการเชื่อมต่อครบครันหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่ชาร์จไร้สายและแสงไฟในห้องโดยสารที่ปรับเปลี่ยนได้ช่วยเพิ่มประสบการณ์ทันสมัย โดยการตกแต่งโทนสีเทาภายในยังช่วยเสริมความหรูหราอีกขั้น ด้านความปลอดภัย BYD Dolphin ก็ไม่เป็นรองใครมาพร้อมเทคโนโลยีช่วยขับขี่มากมาย อาทิระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบช่วยรักษาช่องทางระบบเตือนจุดบอดและเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติตัวรถยังผ่านการออกแบบเพื่อความปลอดภัยระดับสูงตามมาตรฐานสากล รถคันนี้ยังคงความอเนกประสงค์ด้วยพื้นที่เก็บสัมภาระที่เพียงพอ และการจัดวางสิ่งของภายในอย่างชาญฉลาด รัศมีวงเลี้ยวแคบและพวงมาลัยที่เบาช่วยให้ขับขี่ในเมืองได้อย่างคล่องตัวเมื่อรวมกับต้นทุนการใช้งานที่ต่ำและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม BYD Dolphin ปี สองพันยี่สิบห้า คือทางเลือกที่คุ้มค่าสำหรับผู้ที่มองหารถยนต์ไฟฟ้าในอนาคต ขอบคุณที่รับชม Auto Vibe หากคุณชื่นชอบรีวิวนี้และต้องการติดตามข้อมูลรถรุ่นใหม่ รีวิวเทคโนโลยีและข่าวสารในวงการยานยนต์อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตจาก Auto Vibe